ครับ สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสารครับ การพูดคุยในวันนี้ผมก็มีประเด็นครับ ที่ตั้งชื่อเอาไว้ ก็ ไม่ยาวนักนะครับ ก็ สั้นๆครับ แต่ว่าอาจจะไม่สามารถเข้าใจได้ในทันทีที่ได้เห็นชื่อประเด็นครับ ผมตั้งชื่อประเด็นเอาไว้ว่าความแตกต่าง แล้วก็ความยั่งยืนครับ ความยั่งยืนที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า sustainability นี่แหละครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของความแตกต่าง ก็หมายความว่าจะมีการพูดถึงสิ่งของสองสิ่งครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็จะพูดถึงความยั่งยืนว่าการกระทำอะไรครับ ที่ทำขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นแล้วนั้นมันเป็นความยั่งยืน ไม่ใช่ ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ก่อนอื่นนั้นผมจะมาพูดถึงความหมายของคำว่าความยั่งยืนนะครับ sustainability เสียก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นความหมาย ที่เปิดมาจากพจนานุกรมนะครับ ความยั่งยืนนั้นนะพจนานุกรมให้ความหมายเอาไว้ขออนุญาตอ่านนะครับ ว่าหมายถึงการพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ ในปัจจุบันนะให้ คงอยู่นะเพื่อต่อยอดสู่อนาคต แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของคนในปัจจุบัน โดยที่ไม่ส่งผลกระทบ ต่อคนรุ่นหลังนะนี่เป็นความหมายของคำว่าความยั่งยืนนะครับ เอาละครับเมื่ออพอเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ นะกับความหมายของคำของคำว่าความยั่งยืนก็น่าจะเดินหน้าพูดคุยกันได้ครับไอ้ส่วนความแตกต่างนั้นก็คงไม่ต้องมีความหมายอะไรเพราะมันชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ผมจะพูดถึง คนสองกลุ่ม หรือคนสองพวกนะครับสองกลุ่มดีกว่านะครับ นะกลุ่มหนึ่ง ก็เป็นคนคนเดียวครับก็คือนายกแพทองธาร กับอีกกลุ่มหนึ่งก็มีหลายคนครับนะก็คือ บรรดาคนที่อาจจะเป็นสมาชิกที่อยู่ในพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนนะครับก็มีใครบ้างครับมีเยอะแยะครับแต่ว่าผมก็หยิบเอามาบางคนเท่านั้นก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ก็ต้องขออนุญาตขอโทษคนที่ผมไม่ได้หยิบยกชื่อหรือเอารูปขึ้นมาประกอบ นะฮะที่เห็นตามหน้าปกของผมเนี่ยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็ประกอบด้วย คุณ คุณภราดรครับคุณภราดรนี่ไม่ได้ เป็นรองประธานสภาคนที่สองนะครับ นะผมถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับไม่ได้ไม่ได้อยู่ทางฝั่งรัฐบาลหรือว่า ฝ่ายค้านครับถึงแม้ว่าคุณภราดรจะเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งซึ่งเป็นพรรค ร่วมรัฐบาลก็ตามแต่ว่าก็แยกตัวออกมาทำหน้าที่เป็นประธานซึ่งก็ต้องคงความเป็นประธานเอาไว้ ให้ได้อย่างมั่นคงนะครับก็มีคุณภราดรนะครับ ก็คุณณัฐพงษ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาชน คุณวิโรจน์รู้จักกันดีนะครับคุณรังสิมันต์คุณสิริกัญญา นะครับแล้วก็มีคนอื่นๆอีกหลายคนนะครับนะตามภาพที่ผมหยิบขึ้นมาประกอบนั่นแหละครับผมคิดว่า ทุกท่านคงจะได้รู้จักคุ้นหน้ากันดีอยู่แล้วนะครับนี่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับเพราะนั้นในประเด็นของความแตกต่างนั้นผมก็จะพูดถึงความแตกต่างของ คุณแพทองธารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี กับ บุคคลนะ ที่อยู่ในกลุ่มที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อครู่นี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ตัวนายกแพทองธารก่อนนะครับ ในมุมมองของผมนั้นผมมอง นายกแพทองธารนะครับ นะอย่างนี้นะครับก็ คุณแพทองธารนั้นนะครับ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้มีคุณสมบัติครับ ที่ จะสามารถนำไปใช้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะครับอย่างเพียงพอผมผมพูดหลายครั้งนะมีคุณสมบัติแต่มันไม่พอมันน้อยมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับนะคุณสมบัตินะที่คุณแพทองธารมีเนี่ยนะมันไม่สามไม่สามารถที่จะ เอาไปใช้ในการทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นอย่างดี หรือแม้กระทั่งหน้าที่ที่ต่ำกว่านั้นเช่นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยผมก็ยังดูว่าไม่เพียงพอนะครับ ถ้าไม่มีบารมีของพ่อค้ำอยู่เนี่ยผมว่าคุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้นะครับ นะหรือแม้แต่กระทั่งจะไปเป็น ประธานโครงการซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับผมว่า ความรอบรู้ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคุณแพทองธารก็มีน้อยครับ ก็อาจจะมีอยู่ไม่มากนักที่เห็นเด่นชัดก็คือเรื่องของ เสื้อผ้า การแต่งกายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่คุณแพทองธารมีน้อยซึ่งผมก็พูด ซ้ำอยู่หลายครั้งก็พูดวันนี้อีกก็ได้ครับก็คือเรื่องของความรู้ความสามารถ เรื่องประสบการณ์เรื่องพุทธิภาวะ ก็ถูกนำไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นอกจากนี้คุณแพทองธารเนี่ยนะครับการขึ้นเป็นนายกของคุณแพทองธารนั้นผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่ามันเกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของคุณพ่อก็คือคุณทักษิณ นะครับ แล้วก็ ผมเห็นว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารนั้นนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่ เป็นนายกวันแรกก็มีคะแนนนิยมอยู่ในระดับหนึ่ง นะเพราะว่าผู้คนก็ยังไม่ได้เห็นว่าฝีไม้ลายมือเป็นแบบไหนด้วยบารมีของพ่อก็จะมีคะแนนนิยมนะฮะซึ่งก็คงอาศัยต้นทุนของพ่อด้วยนั้นอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่หลังจากได้ทำหน้าที่มาสักพักหนึ่ง นะฮะคะแนนนิยมจากการสำรวจความเห็นของประชาชนโดยสำนักโพลต่างๆนั้น ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันลดลงครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนนิยม ในตัวของนายกแพทองธารเองหรือ คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยด้วยก็ตามนะครับ ประชาชนนั้นนะครับเริ่มที่จะ ขาดความเชื่อมั่น หรือมีความเชื่อมั่นหรือมีความเชื่อถือในทั้งตัวของนายกแพทองธารแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ของพรรคฝ่ายค้านนั้น สูงขึ้นสวนทางกันนะครับ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะรัฐบาลของพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นนะครับ นะ ผมว่านะครับ ถ้านำไปสำรวจความเห็น ความเห็นของประชาชน นะฮะที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของ การอภิปรายของฝ่ายค้านแล้วก็การตอบหรือการชี้แจงของนายกเนี่ยมันก็จะทราบได้เองนะครับผมไม่ทราบว่าจะมีสำนักโพลสำนักไหนไปจัดทำหรือไม่ผมเชื่อว่ามีครับแต่ว่าจะทำเมื่อไหร่ไม่รู้ครับ นะแต่ก็อย่าให้ช้าเกินไปเพราะว่ามันควรจะกระทำในช่วงที่มัน ยังร้อนๆอยู่เนี่ยนะครับ ทีนี้ หลังจากที่อภิปรายเสร็จแล้วนะครับก็มีการลงมติไม่ไว้วางใจ ตรงนี้ผมก็บอกว่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับนะปรากฏว่า คะแนน เรียกว่าคะแนนไว้วางใจแล้วกันนะครับนะ คือไม่ไว้วางใจนะน้อยน้อยกว่าไว้วางใจนะครับก็ปรากฏว่ามีสส ที่ ให้ความไว้วางใจนะครับนะฮะอันนี้ผมพูดตามภาษาชาวบ้านเลยนะให้ความไว้วางใจนายกแพทองธารนั้นมีถึงสามร้อยสิบเก้า เสียงด้วยกันครับ นะส่วนไม่ไว้วางใจนั้นก็คือพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะครับนะก็อาจจะมีบางส่วนเล็กน้อยนะเลื้อยไปเป็นงูเห่าบ้างก็มีหนึ่งร้อยหกสิบสองเสียงด้วยกันนะครับแล้วก็งดออกเสียงอยู่เจ็ดเสียงครับ เพราะฉะนั้น เ, เรื่องนี้นะครับผมมองว่า ชัยชนะนี้มันเป็นชัยชนะในสภา นะฮะด้วยมือของสส ด้วยมือของสสนะครับรอสามร้อย สิบเก้าคนครับ นะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่า ชัยชนะครั้งนี้นะครับมันมาขึ้นจาก เอ่อ เรียกอะไรครับความรู้สึกที่แท้จริง นะฮะหรือข้อมูลเชิงประจักษ์ที่เห็นกันอยู่ในระหว่างการอภิปรายและการชี้แจงของนายกแพทองธารจริงๆหรือไม่ นะฮะสสทั้งสามสิบเก้าคนนั้นท่านเห็นว่านายกตอบคำถามชี้แจงได้ชัดเจน นะครับนะจนกระจ่างชัด ตนท่านเชื่อว่า นะฮะคำกล่าวหาหรือข้อกล่าวหาของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยนะครับมันไม่เป็นความจริงเช่นนั้นหรือไม่ท่านจึงยกมือให้ หรือท่านยกมือให้ นะด้วยเหตุผลอื่นครับ นะเหตุผลอื่นนั้นแน่นอนครับนะฮะ ส่วนใหญ่หรือทั้งหมดก็เป็นพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาล นะ ถ้าท่าน ถ้าท่านไม่สามารถตอบคำถามผมเมื่อกี้นี้ได้ว่าเออท่านมองเห็นไหมท่านนั่งฟังอยู่เปล่าเหมือนผมนั่งฟังอยู่ทั้งสองวันนี่นะครับ นั่งฟังนั่งจดนะสาระสำคัญไว้ผมก็สามารถสรุปได้ท่านนั่งฟังอยู่ไหมตลอดเวลาไหม มันก็มันก็ไม่มีใครอยู่ตลอดเวลาครับก็ไปห้องน้ำบ้างไปทานอาหารบ้างแต่ส่วนใหญ่ท่านอยู่ในสภาไหม ท่านแวบออกไปข้างนอกไหมท่านหลับไหม ไปนั่งหลับอยู่ที่ห้องพักของท่านหรือเปล่า นะแล้วพอถึงวันลงมติท่านก็ยกมือ นะโดยท่านก็ไม่รู้ว่า ตัวนายกแพทองธารนั้นชี้แจงได้ดีขนาดไหนเมื่อเปรียบเทียบกับ ข้อกล่าวหาที่พรรคฝ่ายค้านเขานำมาอภิปรายกล่าวหานายกแพทองธารครับ อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับนี่เป็นความเห็นของผมที่มีต่อตัวนายกแพทองธาร นะครับ ทีนี้มาดูครับในอีกฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของที่เอาก็คือฝั่งของพรรคร่วมฝ่ายค้านแหละครับเอางี้ดีกว่าง่ายๆนะ นะซึ่งบุคคลที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยก็มีหกคนนะครับ หกเจ็ด คนเนี่ยนะฮะท่านรู้จักดีอยู่แล้วครับนะไม่ว่าจะเป็นคุณ ณัฐณัฐพงษ์ณัฐพงษ์นะฮะ เรืองปัญญาวุฒิคุณวิโรจน์คุณรังสิมันต์คุณสริกัญญานะครับมีคุณกันนวีนะคุณมีคุณภัทรพงศ์คุณสุรเชษฐ์ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับมีคนอื่นๆอีกมากมายซึ่งผมก็ฟังและผมก็ชื่นชมในการอภิปรายของเขายกตัวอย่างเช่นคุณผลิตนะครับคุณณัชชาคุณวรภพหรือคุณธีรชัยที่พูดเรื่องของเอ่อที่ดินอันเป็นที่ตั้งโรงแรมแห่งหนึ่งของนายกที่เขาใหญ่ก็น่าสนใจครับ คือท่านทั้งหลายที่ผมเอ่ยชื่อมารวมถึงที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยท่านอย่าน้อยใจนะครับเพราะว่ามันมันมีพื้นที่จำกัดผมก็ลงรูปไม่ได้ทุกคนหรือเอ่ยไม่ได้ทุกชื่อละครับ นะท่านทั้งหลายที่ผมเอ่ยชื่อมารวมถึงที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อมานะครับนั้นน่ะผมมองดูแล้วนะครับนี่ผมมองด้วยความเป็นธรรมนะผมไม่ได้เอ่อเอ่อเรียกว่าลำเอียงนะครับ ผมนะฮะเอ่อมองว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ มีความรู้ความสามารถครับ มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ความรู้ความสามารถของเขาเหล่านั้นได้สะสมกันมาตั้งแต่แรกครับเริ่มต้นก็จากการศึกษาของแต่ละคนแต่ละคนนั้นล้วนศึกษาเราเรียนมาเหมือนกันหมดครับจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกผมไม่ทราบมีใครบ้างแต่ว่านั่นคือต้นทุนพื้นฐานแต่เขาไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่นั้น นะเมื่อเขาเข้ามาได้รับโอกาสจากประชาชนให้เข้ามาเป็นสสเขาก็ทำหน้าที่ศึกษาเรียนรู้การทำหน้าที่ของการเป็นสสนะครับนะได้มากขึ้นครับเขาก็แสดงออก นะฮะในศักยภาพของเขานะครับให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของประชาชนมาโดยตลอดครับ นะ พวกเขาถูกสร้างขึ้นเหมือนกันครับ แต่สร้างขึ้นจากพรรคการเมืองที่มีแนวทาง นะฮะของการที่จะอยู่ด้วยกันในแนวราบครับ นะก็คือเป็นความสัมพันธ์กันในแนวราบไม่มีใครที่มีอำนาจเหนือคนอื่นจนสั่งให้ พวกเขานั้นซ้ายหันขวาหันได้ตามอำเภอใจก็เรียกว่าความสัมพันธ์ในแนวราบครับนะความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่จะพัฒนา ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในตัวคนให้มากขึ้นนะครับ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันก็เลย สะสมอยู่ในตัวของเขาครับทำให้เขานั้นมีสิทธิมีเสรีภาพนะที่จะแสดงออกนะครับนะฮะ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะฮะได้อย่างอิสระครับแต่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระผมคิดว่าก็อย่างให้เกียรติกันนะครับ ให้เกียรติกันเหมาะสมกับสถานภาพของการเป็นสสผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ สิ่งที่พวกเขานะครับได้แสดงออกนะฮะในทางการเมืองเนี่ยนะครับนะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะ มันก็ ล้วนแต่เกิดขึ้นจาก การใช้ความรู้ความสามารถของเขาเองทั้งสิ้นครับไม่มีใครมาอุ้มชูเขาไม่มีใครมาครอบงำเขาไม่มีใครมาชักนำจูงใจเขานะครับมันเกิดขึ้นจากตัวของเขาเองครับ นะเกิดขึ้นจากตัวของเขาเองที่ที่ผมพูดมาแล้วครับว่าจากการศึกษาเรียนรู้นะด้วยตัวเขาเองนะครับแล้วก็เขายึดมั่นในหลักการ นะแล้วก็ทำหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับตามบทบาทและหน้าที่ของเขาอย่างเต็มกำลัง ความสามารถนะครับของเขาเองนะครับ ครับพวกเขาเนี่ยได้แสดงให้เห็นนะครับอย่างเด่นชัดผมต้องพูดว่าอย่างเด่นชัดนะครับนะฮะผมก็ตามมาบ้างก่อนหน้านี้นะครับก็ตามมาแต่ว่าพอการอภิปรายคราวนี้ก็ให้ความสนใจมากครับก็เรียกว่าตามติดเลยครับนะฟังการอภิปรายนะฮะของสสพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกคนต้องเรียนว่าทุกคนนะครับ นะแล้วก็ไม่ได้ฟังเฉยๆครับจดบันทึกสาระสำคัญที่เป็นประเด็นประเด็นที่ผมฟังแล้วก็จดรวบรวมได้เอาไว้ด้วยครับเพราะนั้นนะผมก็เห็นครับว่า พวกเขานั้นได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เด่นชัด นะในสายตาของผมจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมาครับ ซึ่ง เมื่อนำไปเปรียบเทียบกันกับ นายกแพทองธารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมมองว่า ระหว่างนายกแพทองธารนายกนะครับซึ่งเป็นผู้ถูกอภิปรายกับบรรดาผู้อภิปรายของพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นนะครับที่ผมพูดมานั้นมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ แตกต่างกันมากครับ นะ นะแตกต่างกันมากครับแล้วก็ อันนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับนะฮะถ้า เอ่อเรียกว่าอะไรครับถ้าฟังการอภิปรายนะของพรรคร่วมฝ่ายค้าน แล้วก็ฟังการชี้แจงของนายกแพทองธารในสภานะครับ นะ มันก็ เรื่องนี้นะครับ ผมบอกว่า นายกแพทองธารเนี่ยนะครับ นะ ผลของการโหวตในสภา นะฮะผลของการลงมติ ไม่ไว้วางใจในสภานะครับ ก็ก็อย่างที่ทราบกันครับเพราะว่าตัวเลขออกมาครับ นายกแพทองธาร สอบได้ นะสอบได้คือได้รับคะแนนไม่ไว้วางใจ นะครับน้อยกว่าคะแนนไว้วางใจก็เรียกว่าสอบได้นะครับอันนี้คือในสภานะ คือสอบได้ในสภาครับแต่ครับ นะฮะ ผมถือว่านายกแพทองธารนั้นนอกสภานั้นสอบตกครับ แล้วก็ ผมคิดว่าผมยืนยันได้นะก็สอบตกแน่นอนนะครับ นะแต่ว่าถ้าจะให้ดีนั้นก็น่าจะมีการทำโพลจากสำนักโพลที่เขาเป็นกลางและน่าเชื่อถือได้จริงๆนะครับ ชัยชนะของนายกแพทองธารเนี่ยนะครับ ในสภานั้นมันก็เกิดขึ้นจากมือของสส สามร้อยสิบเก้าคนครับ นะ ไม่ใช่ ชัยชนะ จากมือของคนไทยส่วนใหญ่ในประเทศนี้ นะครับ ผมจึงบอกว่าชัยชนะครั้งนี้ของนายกแพทองธารนั้น ผมถือว่าเป็นชัยชนะที่ไม่ยั่งยืนนะครับไม่ยั่งยืนครับ นะเพราะมันไม่ได้มาจากคนไทยทั้งประเทศอย่าไปอ้างนะครับว่าบรรดาสสนั้นคือตัวแทนของประชาชนก็ถูกต้องครับนะโดยหลักกฎหมายนั้นพวกท่านมาจากการเลือกตั้ง แต่นะครับผมก็อยากจะถามกันว่า มีกี่ท่านครับที่ ชนะการเลือกตั้งเข้ามานะ ด้วย การไม่ใช้ปัจจัยอื่น นะต่อประชาชนเอาหรือพูดง่ายๆคือไม่ใช้เงินซื้อเสียงมีกี่ท่านครับ ที่ประชาชนเขามองเห็นว่าท่านนั้นมีมีความรู้ความสามารถเขาก็เลือกท่านเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผมว่านับคนได้นะครับนะ นะเพราะฉะนั้นผมถือว่าชัยชนะครั้งนี้ มันเป็นชัยชนะที่ไม่ยั่งยืนนะครับ นะฮะสามร้อยสิบเก้าคนของสสนะฮะในสภา นะครับ เออขณะที่ ในทางตรงกันข้ามครับพรรคร่วมฝ่ายค้านในสภาเขาแพ้นะเขาแพ้โหวตท่าน นะเขาแพ้โหวตรัฐบาลแพ้โหวตในสภานะครับ นะแต่ว่าเขาชนะนอกสภานะผมเชื่อเช่นนั้นครับ ผมเชื่อว่าเขาชนะนอกสภานะครับแล้วก็ชัยชนะของเขานอกสภานั้นผมถือว่ามันเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนนะ นะครับ เพราะว่ามันมาจาก มันมาจากมือของประชาชนไง ท่านอาจจะบอกเอ๊ะผมพูดมั่วไปหรือเปล่ามีหลักฐานอะไรบ้าง นะผมคิดว่าจากการประเมินนะครับกระแสของประชาชน นะฮะหรือถ้าจะให้ดีนั้นผมอยากเห็นสำนักโพลทำโพลสำรวจทันที หลังจากที่ การอภิปรายเสร็จสิ้นลงนะครับมันจะได้ชัดเจนครับอย่าทิ้งไว้นานทิ้งไว้นานเดี๋ยวประชาชนลืมนะครับ เอ่อ นี่แหละครับผมบอกว่า มันเป็นชัยชนะที่ที่ยั่งยืนเพราะมันมาจากประชาชน นะครับนะประชาชนจริงๆซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยครับ นะฮะ เพราะนั้นผมถือว่ามันเป็นความยั่งยืนนะครับ ก็ รูปตรงกลางเป็นรูปของคุณภราดรปริศนานันทกุล ผมบอกว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคุณภราดรนั้น ก็เป็นรองประธานสภาคนที่สองนะครับ ในการทำหน้าที่ ผู้ควบคุมการประชุมสภา ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปนั้น เขาบอกว่าเพียงช่วงเวลาข้ามคืนนั้นคุณภราดรสามารถที่จะได้รับความนิยมจากประชาชนที่ได้เห็นการทำหน้าที่ของคุณภราดร สูงขึ้น มากอย่างเป็นประวัติการณ์ผมก็ดูอยู่นะครับแล้วก็ต้องชื่นชมครับ นะว่าสิ่งที่คุณภราดรทำนั้น มันก็เป็น เรียกว่าอะไรครับความสามารถของคุณภราดรนะ นะก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับท่านประธานกับรองประธานสภาคนที่หนึ่งหรอกครับท่านก็อยู่ของท่านไป นะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากตัวคุณภราดรเองนะครับ นะฮะนะ นะเกิดขึ้นจากตัวคุณภราดรเองที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมการประชุม นะฮะ แล้วก็ ด้วยศักยภาพที่คุณภราดรมีอยู่ ด้วยการทำงาน โดยยึดหลักการเป็นเรื่องสำคัญ ไม่มีสิ่งใดมาทำให้การทำหน้าที่ของคุณภราดรนั้นไขว้เขว ไม่มีการกดดันนะมีแน่ครับ เพราะถึงยังไงคุณภราดรก็เป็นสมาชิกของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่ง แต่ว่าเขากดดันคุณภราดรหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ไม่ใช่สมาชิกของพรรคใหญ่ในพรรคร่วมรัฐบาล ถูกไหมครับ ก็คงมีการกดดันแหละครับแต่ว่าถ้าคนที่ทำหน้าที่นั้น ยึดมั่นในหลักการ ยึดมั่นในการทำหน้าที่ตามข้อบังคับอย่างแท้จริง ไม่โอนไปเอ็นมานะครับนะคนนู้นซัดทีนึงก็เปลี่ยนไปทีนึงอย่างนี้แหละครับนะนี่คือสิ่งที่สังคมคนไทยเห็นการทำหน้าที่ของคุณภราดรจึงได้รับการยอมรับ จากประชาชน ก็ไม่ต้องพูดถึงครับว่าถ้าเขายอมรับคุณภราดรในการทำหน้าที่นั้นเขาจะคิดยังไงกับคนที่ทำหน้าที่ประธานอีกสองคน นะซึ่งมันมีทั้งหมดสามคนด้วยกันเนี่ยนะครับครับ นะเอ่อ เหตุผลนะครับนะ ที่ผมบอกว่านะครับ คุณภราดรเนี่ยนะครับ ทำหน้าที่อย่างเป็นธรรม ถึงแม้จะมีแรงกดดันต่างๆมากมายเนี่ยนะครับ นะ มันก็ สนับสนุนได้นะครับนะนะ คุณภราดรเนี่ยนะครับนะทำหน้าที่อย่างเด็ดขาดด้วยนะ เด็ดขาดความเด็ดขาดนั้นผมมองว่าเป็นความเด็ดขาด ที่แฝงไว้ด้วยความ อ่อนน้อมครับ ไม่ได้เด็ดขาดแบบชนิดที่ว่าไม่ฟังเหตุผลไทยฉันมีอำนาจฉันจะเอาอย่างเงี้ย นะใครจะมาขวางไม่ได้เพราะฉันมีอำนาจ ผมว่าอย่างนั้นมันก็เป็นเด็ดขาดแบบเผด็จการนะแต่คุณภราดรนั้นก็เด็ดขาดครับ แล้วก็เด็ดขาดนะครับ ที่แฝงไว้ด้วยความอ่อนน้อม นะฮะฉลาดที่จะใช้ตัวเองนะฮะในการควบคุม นะฮะ มากกว่าคือถ้าสถานการณ์มันถึงขั้นนั้นนะขอร้องกันแล้วว่าขอให้อยู่ในความสงบขอให้อยู่ในความเรียบร้อยเพื่อให้การอภิปรายนั้นจะได้เดินหน้าไปได้ตามกรอบเวลาที่กำหนดแต่ว่าเมื่อบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองฝ่ายเลยนะครับไม่ได้ ฟังนะฮะหรือไม่ปฏิบัติตามคนที่ทำหน้าที่เป็นประธานอยู่ในขณะนั้นคุณภราดรก็ใช้ตัวเองเนี่ยนะครับนะไปเป็นเครื่องมือในการควบคุม บริหารจัดการนะสิ่งที่มันกำลังวุ่นวายในสภาให้ยุติลงได้ครับก็ถือเป็นความฉลาดครับ ครับ สุดท้ายแล้วครับ ชัยชนะด้วยมือของประชาชนเนี่ยนะครับ ผมมองว่าเป็นชัยชนะที่ยั่งยืน มากกว่า ชัยชนะนะครับด้วยมือของสส ในสภา นะครับ ซึ่ง ผมเห็นว่าสสในสภาเนี่ยจำนวนไม่น้อยนะครับยิ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรค ร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านก็ตามแต่ครับอาจจะมองไม่ค่อยไกลนัก อาจจะมองเห็นเฉพาะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของตนเองครับ ซึ่งสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของตนเองนั้นผมมองว่ามันคืออะไรล่ะมันก็คือผลประโยชน์ ของตนเองและพวกพ้อง นะฮะเลยมองเห็นกันอยู่แค่นั้นครับ อะไรที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องก็ทำตอบสนองสิ่งนั้นแต่ไม่ได้มองออกไปนอกสภา ไม่ได้มองไปถึงประชาชนที่เขาหย่อนบัตรลงคะแนนเลือกตนเองมาครับ ถ้าอย่างนี้นะฮะชัยชนะในสภาเนี่ยนะครับมันก็เป็นแค่เขาเรียกอะไรครับปาหี่นะฮะปาหี่เท่านั้นเองครับเชื่อถืออะไรไม่ค่อยได้ นะเพราะว่ามันไม่ได้สอดรับ สอดคล้องกับความรู้สึกและความคิดเห็นของประชาชนที่อยู่นอกสภาในหลายเรื่องด้วยกันครับครับคลิปนี้ก็คงจะพูดจากันเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเป็นความแตกต่างนะโดยสรุปความแตกต่างของนายกแพทองธารกับในอีกฝากฝั่งหนึ่งนะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านและก็พูดถึง สิ่งที่มันเป็นความยั่งยืนครับว่าอะไรแบบไหนจึงจะเป็นความยั่งยืนครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น จากการมุมานะพยายามของเราเองศึกษาค้นคว้าไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนั่นแหละครับคือความสำเร็จที่เป็นความยั่งยืนครับแต่ถ้ามันได้มาโดยที่ไม่ได้ออกแรงอะไรเลยอยู่ๆมันก็ลอยมาเองอย่างนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนอย่างแน่นอนครับครับก็คงพูดจากันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ